ตอนที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ ชื่อตอนว่า ปล่อยฟีนิกซ์ Li Qi ye หัวเราะกับคำชมของหยวนไชเหอก่อนจะส่ายหัวและเอ่ย สาวน้อย มันไม่ใช่เพราะว่าข้าเป็นคนจิตใจดี แต่ข้าอยากเห็นการเกิดใหม่ มีแสงกวาดผ่านดวงตาของเขาขณะมองไปยังฟีนิกซ์และเอ่ย การเกิดใหม่ของนกฟีนิกซ์นั้น ผู้คนพูดถึงกันมานานมากแล้ว แต่จะมีสักกี่คนที่เคยเห็นมัน หากฟีนิกซ์นั้นสามารถเกิดใหม่ได้จริงๆ เช่นนั้นข้าอาจจะมีความเข้าใจใหม่ๆ เกี่ยวกับชีวิตนิรันดร์ในอนาคต ชีวิตนิรันดร์เป็นหัวข้อที่ตัวตนอมตะหลายคนค้นหามัน ในยุคที่ความเป็นอมตะนั้นยังเป็นไปไม่ได้ ผู้คนมองไปยังการเกิดใหม่ และการกลับชาติมาเกิด หากพวกเขาได้รับวิธีการเหล่านั้น ก็ราวกับว่าพวกเขาอาจจะได้ชีวิตนิรันดร์มา เกี่ยวกับชีวิตนิรันดร์นั้น อีกาทมินได้ค้นคว้าเป็นเวลานานแล้ว และมีความเข้าใจมากกว่าคนอื่น การเกิดใหม่ นักปรุงยาร้อยชีวิตถอนหายใจ เขาในฐานะนักปรุงยาจักรพรรดิและผู้เข้าชิงตำแหน่งจักรพรรดิอมตะ ได้ค้นคว้าเรื่องนี้เช่นเดียวกัน เขาเอ่ยออกมาด้วยอารมณ์ หากข้าสามารถเห็นการเกิดใหม่ของฟีนิกซ์ได้ ในชีวิตนี้ข้าก็ไม่มีอะไรจะต้องเสียใจ อย่างน้อยที่สุดข้าก็ได้เห็นการเกิดใหม่ที่ไม่มีใครทำได้ จนถึงตอนนี้เรื่องนี้ก็เป็นความลับที่ยิ่งใหญ่ ถ้าหากว่าข้าสามารถเรียนรู้ได้สักเล็กน้อย เช่นนั้นการตายก็ไม่ได้แย่นัก นักปรุงยาจักรพรรดินั้น รู้เกี่ยวกับการยืดอายุขัยให้ยาวขึ้น ยิ่งกว่าตัวตนอมตะคนอื่นๆ แต่ในยุคนี้เขาไม่สามารถยืดอายุขัยของตัวเองได้อีกต่อไป และต้องหมดลง Li Qi ye พยักหน้ากับคำกล่าวนี้และเอ่ย ในยุคต่างๆ ไม่มีใครคลี่คลายความลับเกี่ยวกับการเกิดใหม่ของฟีนิกซ์ได้ ถ้าหากฟีนิกซ์ตัวนี้ต้องการโอกาสในชีวิต มันจะต้องพึ่งพาตัวเอง หากเก็บมันไว้ข้างกายข้า มันก็จะไม่มีโอกาสได้มีชีวิตอีกต่อไป หลังจากกล่าวเสร็จ Li Qi ye ก็ลูบไปยังขนที่สวยงามของฟีนิกซ์ เพียงขนของมันเพียงอย่างเดียวก็มีค่ายิ่งกว่าอะไรทั้งหมด ทว่า Li Qi ye ก็เต็มใจที่จะปล่อยมันไปแทนที่จะเก็บไว้ข้างกาย บางทีเขาอาจจะมีโอกาสได้เรียนรู้บางสิ่งบางอย่าง หลังจากที่เห็นมันเกิดใหม่ ในอนาคต สุดท้ายเขาก็ต้องตัดสินใจ ในเวลาเดียวกันนั้นกลุ่มของหยวนไชเหอและผู้เชี่ยวชาญจำนวนมาก ต่างเฝ้ามองดูฉากที่น่าอัศจรรย์นี้ ขณะที่ทั้งกลุ่มยืนปล่อยฟีนิกซ์ กลุ่มคนภายนอกเต็มไปด้วยความตกตะลึง ช่วงเวลาที่นกอมตะหรือฟีนิกซ์นั้นปรากฏตัวออกมา แสงอมตะที่กวาดผ่านไปทั่วเมืองนักปรุงยา หลังจากที่พวกเขาเงยหน้าขึ้น พวกเขาก็มองเห็น Li Qi ye ปล่อยฟีนิกซ์ในมือ ไม่มีทางเป็นไปได้ เขาบ้าไปแล้วเหรอ เขาปล่อยนกฟีนิกซ์สำหรับการกระทำของ Li Qi ye เหล่าคนที่มองเห็นล้วนตกตะลึง นี่จะเป็นไปได้อย่างไร นี่คือนกฟีนิกซ์ ไม่ว่ามันจะมีชีวิตหรือตาย มันก็ยังเป็นสมบัติล้ำค่า หัวใจของมันเพียงลำพังก็เทียบได้กับสมบัติจักรพรรดิอมตะระดับแท้จริง แม้แต่บรรพชนจากนิกายทรงอำนาจก็ยังหวาดกลัวเกี่ยวกับการกระทำของ Li Qi ye บรรดาคนที่รู้คุณค่าของนกฟีนิกซ์ต่างคิดว่าเขานั้นบ้ามาก การปลดปล่อยสมบัติดังกล่าวเป็นการตัดสินใจที่ผิดมหันต์ ช่างน่าชังอย่างยิ่ง ไปลองหาอนาคตของเจ้าเกี่ยวกับการเกิดใหม่ ด้วยตัวเอง และคว้ามันไว้ให้ได้ Li Qi ye ถอนหายใจก่อนจะโยนนกฟีนิกซ์ขึ้น ภายในพริบตา นกฟีนิกซ์ก็พุ่งสู่ท้องฟ้า และบินวนเหนือหัว Li Qi ye อีกสามครั้ง จากนั้นมันก็ทะยานด้วยความเร็วที่น่าอัศจรรย์ ผ่านชั้นฟ้าไป ความเร็วของนกฟีนิกซ์นั้นเร็วมาก แม้แต่การเคลื่อนไหวของแสงจันทร์ก็ยังดูช้าไป หากเทียบกับมัน นกฟีนิกซ์หายลับไปจากขอบฟ้าภายในพริบตา ฝูงชนในเมืองตกตะลึง ฟีนิกซ์นั้นจากไปเพราะการตัดสินใจของ Li Qi ye บางคนกระทั่งสาปแช่ง Li Qi ye ว่าทำไมมีมอบมันให้กับพวกเขา หากจะปล่อยไปเช่นนี้ ไล่ตามมันไป บรรพชนและปรมาจารย์ในตำนานบางคนฟื้นคืนสติและพุ่งไปบนท้องฟ้า พวกเขาบินด้วยความเร็วที่น่าตื่นตะลึงและไล่ตามฟีนิกซ์ไป ทันใดนั้นก็มีหลายคนตามไป นี่คือฟีนิกซ์ พวกเขาในฐานะบรรพชนเที่ยงธรรมล้วนต้องการนกฟีนิกซ์ มีบรรพชนเที่ยงธรรมบางคนไล่ตามไป นายหญิงฉีเยียนกล่าวอย่างกังวล เนื่องจากมีหลายคนไล่ล่านกฟีนิกซ์ จะเกิดอะไรขึ้นหากฟีนิกซ์ตกอยู่ในมือของพวกเขา ความพยายามของน้อยๆของนางอาจจะสูญเปล่า ด้วยพวกเขาน่ะหรอ Li Qi ye กล่าวยังไม่แยแส พวกเขายังไม่มีคุณสมบัติ หากสุนัขบนถนนตัวไหนสามารถจับฟีนิกซ์ได้ เช่นนั้น มันก็ไม่ใช่ตัวตนที่เทียบได้กับจักรพรรดิอมตะ หลังจากที่ได้ยินสิ่งนี้นายหญิงกลายเป็นโล่งใจ ข่าวการปล่อยฟีนิกซ์นั้นกระจายไปทั่วโลกสมุนไพรหิน และทำให้คนเกิดความตื่นเต้น ตัวตนเก่าแก่จำนวนมากไม่อาจจะนิ่งอยู่เฉยได้ ใครจะสนกันแล้วว่าเขาจะบ้าหรือไม่ อัญเชิญอาวุธบรรพชนเร็วเข้า พวกเราจะไปจับฟีนิกซ์ บรรพชนที่ฟังอยู่คุกเข่าลงพื้นก่อนจะรีบไปจัดการทันที อัญเชิญรถม้ามาตามมา พวกเราจะไปจับฟีนิกซ์ ไม่ว่าจะต้องจ่ายด้วยราคาเท่าไหร่ ไม่ว่าจะจ่ายด้วยอะไรก็ตาม แม้แต่บรรพชนของเชื้อสายจักรพรรดิอมตะก็ไม่มีข้อยกเว้น พวกเขานำสมบัติออกมาไล่ล่า ในช่วงเวลาสั้นๆ พายุได้กวาดผ่านไปทั่วโลกสมุนไพรหิน แม้แต่เชื้อสายจักรพรรดิอมตะก็เข้าร่วมในการจับฟีนิกซ์ คลื่นแห่งความตื่นเต้น กวาดผ่านทั้งโลก และแม้แต่เหล่าคนตายก็ยังลุกขึ้นมาร่วมการไล่ล่า ข้อมูลนั้นถูกส่งไปมาทุกวัน วันหนึ่งมีคนพบฟีนิกซ์อยู่ในเขตสมุนไพร วันต่อมามีคนเห็นมันไปยังเขตอสูร ต่อมาอีกวันไปยังเขตหิน นกตัวนี้ดูเหมือนกำลังจะค้นหาอะไรบางอย่างไปทั่วทั้งโลก แม้คนจะเห็นมันหลายต่อหลายคนแต่ก็ไม่มีใครสามารถจับฟีนิกซ์ได้ ในฐานะนกอมตะแล้วความเร็วของนกนั้นเร็วอย่างมาก แม้แต่รถม้าจักรพรรดิก็ตามมันไม่ทัน ช่วงเวลานี้กินเวลาไม่นานก่อนที่นกฟีนิกซ์นั้นจะก้าวข้ามความว่างเปล่าและหายไปในอากาศ ไม่มีใครจับฟีนิกซ์ได้ สุดท้ายเหล่าตัวตนบรรพชนก็ยอมแพ้ และการไล่ล่าก็ได้สิ้นสุดลง แม้จะมีความวุ่นวายแต่ Li Qi ye ก็ไม่ได้แยแส เขาคาดหวังผลลัพธ์นี้และยังคงอยู่ในดินแดนบรรพบุรุษ ส่งผ่านมรดกให้กับหยวนชัยเหอ วันหนึ่ง นักปรุงยาจักรพรรดิร้อยชีวิตก็เข้ามาและเอ่ย ฝ่าบาท รูปแบบได้เตรียมพร้อมแล้ว ท่านต้องการจะไปดูเลยหรือไม่ ดี พาข้าไปดู Li Qi ye พยักหน้าและตามนักปรุงยาจักรพรรดิไป นี่เป็นรูปแบบโบราณที่อยู่ในดินแดนต้องห้ามของอาณาจักร และมีประตูเคลื่อนย้ายขนาดยักษ์ ดูราวกับว่าเป็นประตูเคลื่อนย้ายแต่แตกต่างกันเล็กน้อย เนื่องจากประตูนี้มีวงแหวนยักษ์หมุนวนอย่างช้าๆ ทำให้ประตูนี้เปลี่ยนตามจังหวะของเวลา Li Qi ye เต็มไปด้วยอารมณ์หลังจากเห็นรูปแบบนี้อีกครั้ง เป็นของที่พิเศษยิ่ง แม้แต่จักรพรรดิอมตะก็ยังไม่สามารถลอกเลียนแบบได้ บรรพบุรุษของเจ้าโชคดีอย่างมากที่ได้รับประตูนี้ อย่างน้อย นี่ก็เป็นทางลัดที่สุดที่จะไปยังลานหินแล้ง สิ่งนี้นั้นดีมาก แต่โอกาสสำเร็จมันก็ต่ำมาก ข้านั้นพยายามมาหลายครั้งตอนข้ายังเยาว์วัย แต่ก็ล้มเหลวมาตลอด ข้าก็ไม่กล้าลองมันอีกครั้งในภายหลัง เพราะว่ายากที่จะจัดการ นักปรุงยาจักรพรรดิเอ่ย ข้าไม่สามารถบอกได้ว่าจะสำเร็จหรือไม่ แม้ฝ่าบาทจะเป็นคนเปิดมันด้วยตัวเอง ข้ารู้อย่างที่ข้าเอ่ยก่อนหน้านี้ นี่เป็นเพียงการพยายามไปยังลานหินแล้ง ก็แค่โอกาสที่ข้าอยากจะทดสอบ หากการเปิดไม่สำเร็จ เช่นนั้นก็ใช้วิธีอื่น พวกเขาแค่จะลำบากกว่านี้นิดหน่อย Li Qi ye ยิ้ม Li Qi ye ตรวจสอบประตูอย่างละเอียดก่อนจะพยักหน้าและเอ่ย ใส่ผลึกจักรพรรดิอมตะเข้าไป และทำให้มันมั่นคง จากนั้นข้าจะจัดการเอง ผู้เยาว์ของข้าได้เตรียมทุกอย่างไว้พร้อมแล้ว เมื่อประตูมั่นคงฝ่าบาทสามารถไปได้ทุกเวลา นักปรุงยาจักรพรรดิเอ่ย ประตูนี้จำเป็นต้องใช้ผลึกจักรพรรดิอมตะในการเปิด ทว่านั่นก็ไม่ใช่ปัญหาของอาณาจักร ข้าต้องการอำนาจทำลายสวรรค์ของสามสมบัติจักรพรรดิอมตะ Li Qi ye สั่ง หากฝ่าบาทต้องการใช้อำนาจทำลายสวรรค์ ฉะนั้นพวกเราต้องเปิดใช้เขตแดนเทพอสูร เพราะว่านี่น้อยสถานที่ในโลกที่จะทนต่อพลังเช่นนี้ได้ นักปรุงยาจักรพรรดิเอ่ย ได้ อาณาจักรของเจ้าเตรียมเขตแดนเอาไว้ให้พร้อม ให้พวกเขาเตรียมตัว เวลานี้พวกเขาอาจจะต้องสูญเสียอายุขัยไปบ้าง Li Qi ye พยักหน้า นักปรุงยาจักรพรรดิไม่ค้านคำขอนี้ Li Qi ye แสดงความเมตตาต่อเขาและบรรพชนคนอื่นมามากพอแล้ว อาณาจักรนั้นมีเขตแดนโบราณ ตำนานกล่าวไปว่าจักรพรรดิอมตะบี้ชีนั้นนำมันกลับมาสำหรับเขาได้มาจากที่ใดนั้น จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีใครรู้ ตอนที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบห้า ชื่อตอนว่าก่อนการเดินทาง ในวันนี้เขตแดนได้ถูกเปิดออก ช่วงเวลาที่ก้าวเข้ามาภายใน จะพบกับพื้นที่ที่มีท้องฟ้าอันไร้ที่สิ้นสุด ที่แห่งนี้มียอดเขาใหญ่ และเป็นอิสระจากโลก และก็ยังมีจักรวาลที่ทอดยาวไปไกลสุดลูกหูลูกตา ราวกับจะไปให้ถึงดวงดาว ทว่าน่าเสียดาย นั่นอาจจะเป็นเพียงฉากในอดีต ตอนนี้ภูเขาลูกนั้นพังทลายลง เส้นทางจักรวาลนั้นแตกละเอียดและดวงดาวก็หม่นแสง สิ่งเดียวที่เหลืออยู่ก็คือภาพแห่งหายนะและการทำลายล้าง ผู้คนสามารถจินตนาการได้ถึงสงครามที่เกิดขึ้นได้ในที่แห่งนี้ หรือบางทีสถานที่แห่งนี้อาจจะถูกใช้เป็นสนามฝึกที่โหดร้าย วินาศ นี่เป็นคำอธิบายที่เหมาะสมที่สุดสำหรับที่แห่งนี้ บรรพชนของอาณาจักรคนที่เคยทำผิดไว้มาถึง พวกเขามาพร้อมกับสามสมบัติจักรพรรดิอมตะ กระถางประกายเพลิง พิณสุนศักดิ์สิทธิ์ และอีกหนึ่งชิ้นดูเหมือนจะเป็นตะกร้าที่ถักมาจากไม้ไผ่ ทว่าอย่าได้ดูถูกตะกร้าใบนี้ ต้นกำเนิดของมันทำให้ผู้คนหวาดกลัวจนตาย เพราะว่านี่เป็นอาวุธพรสวรรค์ที่แท้จริงของบรรพบุรุษของอาณาจักร จักรพรรดิอมตะเยาซู ชื่อของมันก็คือตะกร้าปราบมังกร สมบัติชิ้นนี้ทรงพลังอย่างมาก ดี สามสมบัติจักรพรรดิอมตะอยู่ที่นี่ พวกเจ้าทั้งหมดรู้เรื่องที่ข้าต้องการจะใช้หรือไม่ Li Qi ye เหลือบมองและเอ่ย ข้าต้องการอำนาจทำลายสวรรค์ หลังจากกล่าวเสร็จ Li Qi ye ก็หยิบสมบัติชิ้นต่อๆไปออกมา คันช่องยินยางอมตะ โคมไฟสีเขียวที่มีเปลวไฟสีดำ ระฆังผ้าภูเขา ผนึกสวรรค์ห้าประตู ดวงตาของบรรพบุรุษเปิดกว้างหลังจากเห็นสมบัติของ Li Qi ye พวกเขาเป็นปรมาจารย์ในตำนานและบางคนก็เป็นตัวตนนิรันดร์ บางคนกระทั่งเป็นเทพบรรพชน แน่นอนว่าพวกเขารู้ดี ในฐานะนิกายที่มีสามจักรพรรดิอมตะ พวกเขานั้นมีสมบัติและอาวุธจักรพรรดิอมตะในโลกสมุนไพรหินจำนวนมาก สำหรับพวกเขาแล้วพวกเขาภาคภูมิใจในพลังอำนาจเหล่านี้ ทว่า Li Qi ye ได้หยิบสมบัติจำนวนมากออกมา แต่ละชิ้นไม่ได้อ่อนแอไปกว่าสมบัติจักรพรรดิอมตะระดับแท้จริง สิ่งเหล่านี้เป็นราวกับเรื่องเพ้อฝันสำหรับพวกเขา ครั้งนิกายของพวกเขามีแต่สมบัติระดับต่ำกว่าที่ Li Qi ye ครอบครอง เรื่องนี้ช่างไม่ยุติธรรม นักปรุงยาจักรพรรดิในอีกข้าง เขาทำเพียงแค่ยิ้มเท่านั้น ขณะที่เหล่าบรรพชนเต็มไปด้วยความตกใจ เด็กน้อยเหล่านี้ยังไม่เคยเห็นอีกาทมิฬในอดีต สมบัติของเขาในตอนนั้นแค่จำนวน ก็ทำให้ผู้คนหวาดกลัวจนตาย แม้แต่จักรพรรดิอมตะก็ยังรู้สึกอิจฉา นี่เป็นเรื่องปกติสำหรับ Li Qi ye เขายังให้ยานอมตะและเนตรสายฟ้ากับเทียยี่ สมบัติสำหรับเขานั้นไม่มีอะไรพิเศษ เมื่อเขาต้องการมัน เขามีวิธีการจำนวนมากที่จะได้รับมันมา นอกจากอำนาจทำลายสวรรค์ที่จะได้จากสมบัติระดับแท้จริงของพวกเจ้าแล้ว สมบัติของข้าก็ยังต้องใช้สุดยอดการโจมตี Li Qi ye กล่าวกับบรรพชนหลังจากนำสมบัติเหล่านี้ออกมา เหล่าบรรพชนกลืนน้ำลายของพวกเขา นี่เป็นงานที่หนักสำหรับพวกเขา หนึ่งในบรรพชนกล่าว ข้าเกรงว่าแม้พวกเขาจะผลาญพลังชีวิตทั้งหมดไป พวกเขาก็ไม่สามารถใช้การโจมตีทำลายสวรรค์จำนวนมากได้ การปลดปล่อยอำนาจทำลายสวรรค์เป็นเรื่องยาก แม้ว่าพวกเขายินดีจะทำเพื่อชดใช้บาป แต่พวกเขาก็ไม่มีอำนาจพอ ไม่ต้องกังวล ข้าสามารถปลดปล่อยอำนาจทำลายได้ด้วยตัวเอง ข้าต้องการความช่วยเหลือเพื่อให้มันมั่นคง Li Qi ye หยุดชั่วคราวและเอ่ย แม้ว่าพวกเจ้าจะเป็นคนบาป แต่ข้าจะไม่รังแกคนที่ทำงานให้ เกี่ยวกับสิ่งที่พวกเจ้าคิด ตราบเท่าที่พวกเจ้าทำงานได้ดี ข้าจะกลั่นสมุนไพรสวรรค์ให้ บรรพชนอดไม่ได้ที่จะมองหน้ากัน หลังจากที่ได้ยิน พวกเขาเหล่านั้นสั่นไหว แม้ว่าในอนาคตพวกเขาจะถูกผนึกเอาไว้ใต้ดิน พวกเขาก็ยังมีโอกาสได้กลับมาในเวลาใกล้ ตราบใดที่พวกเขายังมีชีวิต ใครบ้างไม่ต้องการที่จะมีอายุขัยนานขึ้น แม้ว่าอาณาจักรจะเป็นเชื้อสายที่ทรงอำนาจที่สุดในโลก แต่มีเพียงสองคนที่ปรับแต่งสมุนไพรสวรรค์ได้ นั่นก็คือนักปรุงยาจักรพรรดิและบรรพชนหวูซวง บรรพชนเหล่านี้เคยใช้ของหลายอย่างเพื่อยืดอายุขัย รวมไปถึงสมุนไพรชีวิต ทว่าพวกเขาไม่เคยกินสมุนไพรสวรรค์มาก่อน แม้ว่าบรรพชนเก่าแก่ของพวกเขาทั้งสองสามารถกลั่นสมุนไพรเหล่านี้ได้ แต่พวกเขาก็ไม่ต้องการจะทำมัน เพราะว่าการกลั่นต้องใช้พลังงานในสายเลือด ชีวิตของพวกเขานั้นมีค่าอย่างมาก เมื่อเทียบกับบรรพชนรุ่นเยาว์ แต่นี่ไม่ใช่สำหรับ Li Qi ye เขานั้นยังเยาว์วัยและไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้ นอกจากนี้เขายังมีความสามารถที่จะกลั่นมัน พวกเจ้ายังจะรออะไรอีก แสดงความขอบคุณต่อฝ่าบาทซะ แม้แต่นักปรุงยาจักรพรรดิก็ยังมีความสุขกับรุ่นเยาว์ของเขา เพราะว่านี่เป็นโอกาสที่หาได้ยาก ขอบคุณฝ่าบาท เหล่าบรรพชนไม่มีความหยิ่งผยองอีกต่อไป แม้ว่า Li Qi ye จะมีคำสั่งผนึกพวกเขาไว้ในใต้ดิน แต่พวกเขาก็ยังรู้สึกตื่นเต้น นี่เป็นพรท่ามกลางหายนะ Li Qi ye โบกมือและกล่าว เริ่มกัน ในช่วงเวลานี้บรรยากาศในโลกสมุนไพรหินนั้นดูเหมือนจะปั่นป่วน ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่พวกเขารู้สึกราวกับว่ามีบางอย่างกำลังจะมา ทุกครั้งที่มีการระเบิดแผ่นดินจะสั่นสะเทือน และก็ไม่มีใครรู้ว่ากำลังจะเกิดอะไรขึ้น เขตแดนโบราณ บางคนกำลังเปิดใช้งานเขตแดนเทพสงคราม ปรมาจารย์ในตำนานและตัวตนนิรันดร์เข้าใจในสิ่งที่เกิดขึ้น ทว่าไม่มีใครรู้ว่าตระกูลใดเปิดใช้งานเขตแดนนี้ นิกายน้อยมากที่เข้าถึงเขตแดนนี้ได้ บางคนเริ่มกลัวว่าจะมีการต่อสู้เปิดฉาก บางคนเดาว่าอาจจะมีความวุ่นวายไปทั่วทั้งโลกสมุนไพรหิน แน่นอนว่าในช่วงเวลานี้ไม่มีใครรู้ว่า Li Qi ye ได้ปลดปล่อยอำนาจทำลายสวรรค์อีกครั้งและอีกครั้ง จากหนึ่งการโจมตีสู่อีกการโจมตีหนึ่ง หลังจากผ่านไปหลายครั้งเขาก็ประสบความสำเร็จ หลังจากเสร็จสิ้นกระบวนการนี้เขาเต็มไปด้วยความเมื่อยล้าสำหรับบรรพชนคนอื่นพวกเขาก็ไม่ต่างกัน พลังชีวิตของพวกเขาถูกใช้ออกไปอย่างมาก โชคดีที่ Li Qi ye ตกลงที่จะกลั่นสมุนไพรสวรรค์ให้ การเปิดใช้เขตแดนครั้งนี้จึงคุ้มค่า สุดท้ายทั้งกลุ่มได้ออกมาจากเขตแดน แม้ว่าพวกเขาจะถูกใช้งานอย่างหนัก Li Qi ye ก็มีการเก็บเกี่ยวที่น่าทึ่ง คนนอกอาจจะไม่รู้อำนาจของเขา แต่เหล่าบรรพชนของอาณาจักรนั้นเห็นกับตา หลังจากค้นพบความสามารถของ Li Qi ye เหล่าบรรพชนหวาดกลัวไปจนถึงขั้วหัวใจ แม้ว่าพวกเขาจะมีความกล้ามากกว่านี้อีกสักสิบเท่า พวกเขาก็ไม่กล้าจะยั่วยุชายคนนี้ พวกเขาตระหนักได้ว่าการที่ชายคนหนึ่งจะพลิกอาณาจักรนั้นง่ายดายราวกับพลิกฝ่ามือ หยวนชัยเหอนั้นรออยู่ที่อาณาจักรเป็นเวลานาน หลังจากที่ Li Qi ye ออกมานางก็ตัดสินใจกลับไปยังสวนแห่งความเงียบ ในวันที่สองนางก็มาอำลา Li Qi ye พี่ใหญ่ท่านต้องไปเยี่ยมข้าที่สวนแห่งความเงียบบ้าง ในตอนที่นางจะออกเดินทาง แม้แต่หยวนชัยเหอที่สงบก็ยังไม่อยากจากไป Li Qi ye อมยิ้ม ข้าเกรงว่าอาจจะยังไม่ใช่ในเร็วๆนี้ ยังมีอีกหลายอย่างที่ข้าต้องไป ดังนั้นพวกเราคงต้องรอครั้งต่อไป แน่นอนว่าเจ้าสามารถมายังโลกจักรพรรดิมนุษย์ได้ตลอดเวลา ไม่มีการจากลาชั่วนิรันดร์หยวนชัยเหอทันใดนั้นก็เข้าไปจูบเขาเบาๆก่อนจะจากไป หลังจากอำลากันเสร็จ Li Qi ye ก็เรียกนายหญิงฉีเยียนมาถามอย่างจริงจัง ฉีเยียน เจ้าเคยติดตามข้ามาแล้ว เจ้ายังต้องการจะตามข้าต่อไปหรือไม่ Li Qi ye เปิดเผยรอยยิ้มลึกลับก่อนจะเอ่ยต่อ ข้าจะบอกเจ้าหลังจากที่เจ้าตัดสินใจ นางสูดลมหายใจเข้าลึกและกล่าวอย่างเคร่งขรึม หากนายน้อยยินดีที่จะให้ข้าติดตามไปด้วย ข้ายินดีจะตามไปสุดขอบโลก นางนั้นตัดสินใจ คนอื่นอาจจะพบว่าเรื่องนี้ยากจะเชื่อ นางนั้นยังเยาว์วัยและเป็นผู้ปกครองประเทศ หลายคนพบว่าน่าจะมีศักยภาพที่ไม่มีที่สิ้นสุด ไม่ว่าจะมองมุมไหนผู้ปกครองประเทศก็ยังดีกว่าคนขับรถ ทว่านายหญิงไม่ได้คิดเช่นนั้น หลังจากที่อยู่เคียงข้าง Li Qi ye มาช่วงเวลาหนึ่ง นางเข้าใจได้ว่าปาฏิหาริย์และสิ่งมหัศจรรย์คืออะไร ในความคิดของนาง แม้ว่านางจะยังอยู่ที่ประเทศไผ่ยักษ์ จุดสูงสุดของนางก็เป็นได้แค่เพียงบรรพชนเที่ยงธรรม โลกของนางจะถูกจำกัด แม้ว่านางจะก้าวขึ้นไปในระดับสูง นางก็ยังถูกจำกัดแค่โลกสมุนไพรหิน ทว่ามันจะไม่ได้เป็นเช่นนั้น หากนางตามนายน้อยของนางไป นางจะได้เห็นความลับของยุค เส้นขอบฟ้าของนางจะไม่ถูกจำกัดในโลกสมุนไพรหิน แต่เป็นเก้าโลก อนาคตของนางจะเต็มไปด้วยเรื่องน่าเหลือเชื่อและเป็นไปไม่ได้ ดี ข้ารู้ว่าเจ้าจะต้องเอ่ยเช่นนี้ Li Qi ye พยักหน้าเบาๆ เขานั้นคาดหวังกับนางเป็นอย่างมาก เขานั้นกังวลเล็กน้อยหากนางไม่ต้องการจะมาอยู่ข้างกาย เขาเอ่ยสั่ง เจ้าควรกลับไปยังประเทศไผ่ยักษ์และส่งต่อภารกิจทุกอย่าง หลังจากนั้นนำกระทิงมังกรจักรพรรดิไปยังประเทศไผ่ยักษ์ ข้าจะทิ้งมันไว้ที่นั่น นายน้อยจะไม่กลับไปยังประเทศไผ่ยักษ์แล้ว นางเอ่ยถามอย่างแปลกใจ Li Qi ye ส่ายหัวและเอ่ย ข้าจะไปยังลานหินแล้ง ด้วยประตูของอาณาจักร ตอนที่เจ็ดร้อยเก้าสิบหกชื่อตอนว่าการจากลา ลานหินแล้ง การแสดงออกของนายหญิงเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว นายน้อยต้องการจะไปที่นั่นจริงๆอย่างนั้นหรอ ใช่ ข้ามีแผนจะไปดูที่นั่น Li Qi ye พยักหน้าและเอ่ย ข้ามีบางอย่างที่ต้องการจะยืนยันที่ลานแห่งนั้น แน่นอนว่าข้าจะกลับมาโดยเร็ว นายน้อย พวกเรากำลังพูดถึงลานหินแล้ง หัวใจของนายหญิงเต็มไปด้วยความหนักอึ้ง เพราะกังวลเกี่ยวกับความปลอดภัยของนายน้อย ข้ารู้เกี่ยวกับลานหินแล้ง และรู้ว่ามันเป็นหนึ่งในสิบสองหลุมฝังศพต้องห้าม สถานที่ที่อันตรายที่สุดในโลกสมุนไพรหิน Li Qi ye ยิ้มและเอ่ย เขาจะไม่รู้เรื่องนี้ได้อย่างไร ยากนักที่จะหาคนอื่นที่มีความรู้เกี่ยวกับที่แห่งนั้นมากกว่าเขาในยุคปัจจุบัน นายหญิงยิ้มอย่างขมขื่นและเอ่ย นายน้อยคำว่าอันตรายยังไม่พอที่จะอธิบายมัน ที่แห่งนั้นเป็นดินแดนที่ไม่มีวันกลับ แม้แต่ราชันเทพในตำนานก็ยังมีชีวิตกลับมาไม่ได้ ข่าวลือว่าจักรพรรดิอมตะเคยไปที่นั่น และข่าวลือก็ยังบอกอีกว่าเกือบจะเสียชีวิต ลานหินแล้งแห่งนี้เป็นสถานที่ที่อันตรายที่สุดในโลกสมุนไพรหิน ตลอดยุคที่ผ่านมามีคนนับไม่ถ้วนตายที่นั่น แต่คนในยุคหลังยิ่งมีความอยากรู้อยากเห็น หลายคนเคยไปยังหลุมฝังศพทั้งสิบสองมาก่อน พวกเขาเชื่อว่าหากมีการจัดอันดับความอันตรายของหลุมฝังศพ ลานหินแล้งนั้นจะต้องติดหนึ่งในสาม ตัวตนอมตะบางคนได้พยายามเข้าไปเช่นกัน แม้ว่าสถานที่อย่างหลุมฝังศพบรรพกาลจะเต็มไปด้วยศพและความตาย หลายคนก็ยังจะเลือกไปที่นั่นแทน แม้ว่ามันจะมีศพมากกว่าลานหินแล้ง แต่หลายคนก็เชื่อว่า แม้แต่จะมีการบ่มเพาะที่แข็งแกร่ง คนที่ตายในลานหินแล้งก็ยังมีมากกว่าหลุมฝังศพบรรพกาล หลายคนในพวกเขาเป็นบรรพชนเที่ยงธรรมและเหล่าตัวตนที่ทรงอำนาจ แน่นอนว่าความลับของลานนี้ทำให้ผู้คนต้องการจะไปที่นั่น แม้แต่จักรพรรดิอมตะก็ยังต้องการไขความลับ แต่ก็ยังไม่มีใครแก้ไขมันได้มามากกว่าล้านปี Li Qi ye เพียงยิ้มหลังจากที่เห็นความกังวลใจของนายหญิง ฉีเยียน เจ้าไม่จำเป็นต้องกังวลสำหรับข้า ข้านั้นมั่นใจเกี่ยวกับการเดินทางไปยังลานหินครั้งนี้ รวมกับประตูของอาณาจักรนั้นมีทางลัดในปัจจุบัน แต่อันตรายความสำเร็จของมันนั้นก็ต่ำมาก จะเข้าไปได้หรือไม่ได้ ยังไม่มีใครรู้ นายหญิงรู้ว่าไม่สามารถโน้มน้าวนายน้อยของนางให้เปลี่ยนความคิดได้ สิ่งเดียวที่นางทำได้ก็คือ หวังให้เขาปลอดภัย ไม่ว่าข้าจะเข้าไปยังภายในได้หรือไม่ หลังจากเดินทางไปยังเขตอสูรและกลับมา Li Qi ye เอ่ย พวกเราจะพบกันอีกครั้งที่เขตอสูร เมื่อถึงเวลา ข้าจะพาเจ้าไปยังโลกอสูรปีอาน โลกอสูรปีอาน นายหญิงพึมพำ หนึ่งในหกแผ่นดินอมตะโบราณจากตำนานน่ะหรอ Li Qi ye พยักหน้าและเอ่ย ใช่ โลกอสูรนั้นเป็นสถานที่ที่ไม่เลว และยังคุ้มค่ากับเวลาของเจ้า นายหญิงพบว่าสิ่งนี้เป็นเรื่องยากที่จะเชื่อและเอ่ย แต่นายน้อยข้าเคยได้ยินมาว่าโลกอสูรนั้นหายไปเป็นเวลานานแล้ว ไม่เคยปรากฏอีกเลยหลังจากที่เขตอสูรศักดิ์สิทธิ์ถูกทำลาย หลายนิกายรวมถึงเชื้อสายจักรพรรดิอมตะพยายามที่จะหามัน ข้ารู้ Li Qi ye กล่าวอย่างสบายๆ แต่รุ่นนี้แตกต่างจากรุ่นก่อน โลกอสูรจะต้องปรากฏออกมาอย่างแน่นอน ควรจะรู้ว่าตั้งแต่ที่โลกอสูรนั้นหายไป ผู้คนจำนวนมากพยายามจะเสาะหา รวมถึงจักรพรรดิอมตะ ทว่าทั้งหมดก็ล้วนล้มเหลว ดูราวกับว่าโลกอสูรนั้นจะหายไปในอากาศ สถานที่ของมันยังเป็นปริศนาอย่างสมบูรณ์ ทว่าโลกนั้นรู้ว่าที่แห่งนั้นเป็นหนึ่งในหกแผ่นดินอมตะโบราณจากตำนาน แม้ว่าหลายเชื้อสายและอำนาจจำนวนมากจะล้มเหลวตลอดหลายปีที่ผ่านมา แต่พวกเขาเชื่อว่าสถานที่แห่งนั้นยังคงอยู่ เพราะว่าสถานที่แห่งนั้นเป็นนิรันดร์ ด้วยเหตุนี้เหล่าผู้นำนิกายของทุกรุ่นล้วนพยายามจะแก้ไขปัญหาเหล่านี้ พวกเขาต้องการจะรู้ว่ามันหายไปที่ไหน หลี่เชี่ยหัวเราะกับความงุนงงของนายหญิง หลังจากเราไปถึงที่นั่น ข้าจะพาเจ้าไปดูรอบๆ ดูว่าเจ้าจะได้รับมรดกแบบใด สมบัติในโลกอสูรเหรอ นายหญิงฉีเยียนตกตะลึง แต่นางก็ไม่ค่อยมั่นใจ ตำนานกล่าวว่าโลกอสูรนั้นไม่อาจจะได้รับอะไรมาง่ายๆ และหลายคนกลับมามือเปล่า นางอดไม่ได้ที่จะเอ่ย ข้าจะได้มันมาจริงๆหรอ เชื่อมั่นในตัวเอง เจ้าทำได้อย่างแน่นอน รวมไปถึงข้าจะไปที่นั่นด้วย เจ้าไม่ต้องกังวล หลี่เชียอมยิ้ม ทิ้งใจการกลืนปีศาจอมตะไว้ที่ประเทศพยัคฆ์ เพราะว่านี่เป็นสมบัติของประเทศ ดังนั้นหลังจากเจ้าติดตามข้าไป เจ้าควรจะคืนมันให้กับพวกเขา ข้าจะหาสมบัติชิ้นอื่นให้ ข้าเข้าใจแล้ว นายหญิงพยักหน้า หลังจากออกจากประเทศพยัคฆ์ นางแน่นอนว่าจะต้องนำมันกลับไปคืน นางนั้นเป็นศิษย์ไม่ว่าจะอย่างไรนางก็หวังว่าประเทศจะมีอนาคตที่ดี หลี่ชีเย่เอ่ยกับนายหญิง กลับไปจัดการเรื่องราวต่างๆ เจ้าจะได้จากมาอย่างไม่ลังเล นายหญิงนั้นโค้งคำนับให้กับหลี่ชีเย่ก่อนจะออกเดินทางกลับไปยังประเทศไผ่ยักษ์ในวันที่สอง นางนั้นมีหลายสิ่งที่ต้องจัดการ การหาผู้สืบทอดบัลลังก์และเชื้อสาย นางนั้นเติบโตจากประเทศแห่งนี้และรู้สึกเศร้าสร้อยที่ต้องจากมันไป แต่ท้ายที่สุดนางก็แก้ปัญหาของนางได้ แม้ว่านางจะไม่ได้เป็นผู้ปกครองประเทศหรือเจ้าหน้าที่ แต่นางก็ยังคงเป็นศิษย์ นี่เป็นเพราะคำอนุญาตของ Li Qi ye ที่ทำให้นางทำงานเคียงข้างเขา ไม่ว่านางจะเป็นศิษย์ของประเทศแพยักษ์หรือไม่ สิ่งนี้ก็ไม่สำคัญแล้ว ในเวลาเดียวกัน อาณาจักรได้ใช้ผลึกจักรพรรดิอมตะและทำให้ประตูมั่นคง เพื่อให้ Li Qi ye เดินทางไปยังลานหินแลงได้ ทว่าเขาก็ถูกขัดจังหวะ เพราะว่ามีคนมาท้าทาย เจี้ยนหวูซวงนั้นมาที่นี่ หญิงสาวต้องการท้าทายท่าน หมิงเย่เซียส่งข่าวมาให้ Li Qi ye นางคิดไม่ถึงเกี่ยวกับการท้าทายอย่างกระทันหันของเจี้ยนหวูซวง เพราะว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรก เด็กสาวน้อย ช่างกล้าหาญจริงๆ นางถึงกล้าที่จะลองอีกครั้ง หลี่เชี่ยหัวเราะหลังจากได้ยิน คนอื่นแม้ว่าจะเป็นลูกรักของสวรรค์พวกเขาล้วนแต่จะหวาดกลัวหากเกือบตายมาแล้วหนึ่งครั้ง แต่ในเวลาสั้นๆ เจี้ยนหวูซวงกล้ามาท้าทายเขาอีกครั้ง สิ่งนี้แสดงให้เห็นว่านางเตรียมพร้อมที่จะตายเช่นกัน ท่านไม่ได้สังหารนางในครั้งสุดท้าย หมิงเย่เสียสงสัย นางนั้นไม่ได้ดูการต่อสู้ครั้งนั้น แต่นางรู้ว่า Li Qi ye ชนะ ไม่เช่นนั้น หญิงสาวคนนั้นคงไม่มาท้าทายเขาอีกครั้ง ไม่ ครั้งล่าสุดนางตายไปแล้ว Li Qi ye ส่ายหน้าและเอ่ย เด็กสาวคนนั้นมั่นใจเกินไปและเต็มไปด้วยความดื้อรั้น นี่คงเป็นเรื่องที่ทำให้นางหงุดหงิด ตระกูลเจียนช่างน่าประทับใจจริงๆ พวกเขานั้นมีวิธีการฟื้นฟูผู้คนจากความตาย หมิงเย่เสียยกย่อง ไม่ต้องสงสัยแล้วว่าทำไมเจี้ยนหวูซวงถึงได้หยิ่งยโส แม้ว่านางจะตายแต่นางก็ยังกลับมาในเวลาสั้นๆ ไม่เพียงแต่นางจะกลับมาแต่นางยังคงแข็งแกร่งขึ้น สาวน้อยคนนี้นั้นมีความสามารถที่น่าภูมิใจ น่าเสียดายที่นางเลือกที่จะเป็นศัตรูกับข้า หลี่ชีเย่อมยิ้ม แม้ว่าเขาจะไม่ชอบเจี้ยนหวูซวงในอดีต แต่เขาก็ชื่นชมความสามารถของนาง ท่านจะยอมรับคำท้าของนาง หมิงเย่เสียเอ่ย ท่านบรรพบุรุษกล่าวว่าประตูนั้นมั่นคงแล้ว ท่านสามารถเดินทางไปได้ตลอดเวลา เกี่ยวกับการท้าทายนี้หมิงเย่เสียรู้สึกว่าไม่จำเป็นต้องรอให้สู้เสร็จ นางรู้ว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะ เจี้ยนหวูซวงนั้นมีความสามารถที่จะท้าทายสวรรค์ และมีคุณสมบัติที่จะสู้กับเย่ชิงเฉิน แต่นางก็ยังห่างไกลหากเทียบกับ Li Qi ye ข้าจะจัดการเรื่องนี้ก่อนจะไป หลี่เชียลูบคางของเขาก่อนจะเอ่ย ไปบอกสาวน้อยคนนั้นว่าข้ารับคำท้าทายของนาง แต่ข้าเลือกสถานที่และให้นางมาคนเดียว หากไม่ข้าจะไม่สู้กับนาง หมิงเย่เสียปฏิบัติตามและบอกกับเจี้ยนหวูซวง สำหรับ Li Qi ye การมีผู้เชี่ยวชาญอย่างเจี้ยนหวูซวงนั้นไม่จำเป็น ทว่าเขายังเลือกที่จะสู้ เขาจะต้องระงับเรื่องนี้และชวนเจี้ยนหวูซวงมาเป็นคู่ซ้อมที่ดี ไม่สำคัญว่านางจะเป็นสหายหรือศัตรู ความแข็งแกร่งและศักยภาพของนางนั้นเป็นประโยชน์อย่างมาก ต่อผนึกแห่งความตายของเขา มันสามารถเพิ่มพลังแห่งความตายของเขาได้จำนวนมหาศาล รวมถึงแม้ว่านางจะสังหารเขาได้ นางก็ยังไม่สามารถทำลายพื้นฐานที่แท้จริงของเขาได้ พลังของนางนั้นเหมาะสม ดังนั้นหลี่ชีเย่จึงมองนางเป็นแหล่งพลังงานแห่งความตายที่ดี เขายังจะหาคู่ต่อสู้ที่มอบพลังแห่งความตายได้มากขนาดนี้ได้จากที่ไหนอีก